ปลั๊กไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลั๊กไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่นะคะ ช่องที่จะรีวิวตู้แช่แบบใช้งานจริงค่ะ แล้ววันนี้นะคะปลั๊กไฟนะคะจะมารวบรวมนะคะ ตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์นะคะ ทั้งหมด 4 รูปแบบนะคะ ที่ร้านเรามีนะคะ หน้ากว้างไม่เกิน 90 เซนนะคะ ว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ไฟนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูแต่ละแบบค่ะ แล้วก็จะโชว์เค้กนะคะ ใส่ในตู้แต่ละแบบทั้ง 4 แบบนะคะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่าแบบไหนสวยกว่ากันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะแล้วเค้กนะคะที่บล็อกไฟนะคะจะมาสาธิตนะคะใส่ให้เพื่อนๆดูในตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์ทั้ง4แบบนะคะจะเป็นเค้กขนาดครึ่งปอนด์นะคะนี่เดี๋ยวไฟก็จะใส่ให้ดูแต่ละใบเลยนะคะว่าใบไหนนะคะสวยที่สุดนะคะและถ้าเพื่อนๆนะคะชอบใบไหนนะคะก็คอมเมนต์บอกบล็อกไฟใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ใบแรกกันเลยค่ะตัวนี้นะคะจุดเด่นของเขาก็คือจะต้องโชว์เค้กนะคะแล้วมองสวยจากทางด้านหน้าค่ะจะสวยที่สุดเลยนะคะ ไฟในตู้อันนี้นะคะจะเป็นไฟสีขาวค่ะแล้วก็มีชั้นตะแกรงให้2ชั้นนะคะเดี๋ยวไปดูด้านข้างค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นทรงโค้งลงมานะคะแล้วก็เป็นระบบเป่าลมร้อนไล่ฝ้าอัตโนมัติค่ะ ต่อไปนะคะแบบที่2นะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะหน้ากว้าง70เซนค่ะใบนี้นะคะไฮไลท์ของเขานะคะก็คือมองจากด้านบนค่ะด้านบนจะพื้นที่เยอะมากนะคะมองไปเห็นเค้กชั้นล่างสุดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างนะคะด้านข้างก็จะพื้นที่เยอะเหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะก็คือ จะเห็นเน้นโชว์เค้กสวยรอบด้านนะคะเป็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกบานสไลด์นะคะแล้วก็มีอุณหภูมิดิจิตอลทั้ง2ตัวนะคะทั้งตัวโค้งตัวแรกนะคะแล้วก็ตัวเหลี่ยมใบนี้นะคะฐานเป็นสแตนเลส70เซนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบที่3นะคะใบนี้เนี่ย เราทำรูปแบบออกมาใหม่ค่ะก็คือมีชั้นวางชั้นเดียวนะคะเป็นไฟสีเหลืองนะคะจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยในบรรดาที่ ไฟแนะนำมานะคะที่ทั้ง4รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ขายดีที่สุดเลยค่ะจะเป็นไฟสีเหลืองนะคะแล้วก็ฐานสีดำค่ะโชว์เค้กนะคะในตู้โชว์เค้กแบบนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะมีปุ่มไล่ฝ้านะคะสามารถกดปุ่มเปิดไล่ฝ้าได้ค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะที่ขายดีก็เพราะว่าชั้นวางของเขานะคะเป็นกระจกค่ะแต่ว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นชั้นวางตะแกรงนะคะแล้วก็เป็นไฟสีเหลืองแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือมองจากด้านบนนี้ก็จะเห็นเค้กแบบนี้เลยนะคะดูพรีเมียมไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่นที่ 4 รุ่นสุดท้ายแล้วเพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะคะ หน้ากว้าง 68 เซนค่ะ เป็นสไตล์เกาหลีค่ะทุกคนแช่เค้กออกมานะคะ ก็จะดูมินิมอลแบบนี้ค่ะ มีไฟนะคะ 2 เส้นด้านข้างค่ะ แล้วก็ชั้นนะคะ รุ่นนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ คือชั้นตรงนี้มันสามารถปรับระดับได้ค่ะทุกคน เวลาแช่เค้กออกมานะคะ ก็จะดูเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ สีขาวอันนี้นะคะ เป็นใบเดียวเลยนะคะ ที่ทำเป็นสีขาวออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็การไล่ฝ้าของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบไล่ฝ้าอัตโนมัตินะคะทุกคน
ค่ะเพื่อนๆก็ได้เห็นตู้แช่ทั้ง 4 รูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เรามีสินค้าพร้อมส่งเลยค่ะ เรามีหน้าร้านที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 3 นนทบุรีสายวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านเม่งซินเครื่องเย็นนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ LINE ID @ แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ หรือทางเบอร์โทร 0634349544 นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ฟังอยู่นะคะ ชอบคอนเทนต์รีวิวตู้แช่แบบเห็นภาพจริงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดติดตามให้ช่องปล็อกไฟรอบรู้เรื่องตู้แช่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ